วันนี้นุชจะมาเนี่ยขนจมูก เห็นนะ มันแลบออกมาเห็นปะคราวนี้นุชจะใช้อะไร ถอดแว่นก่อน นุชจะใช้ตัวนี้ นี่ นุชจะใช้ตัวนี้นะคะ ในการตัดขนจมูก <laughs> เห็นไหมเห็นไหม <laughs> เนี่ย <laughs> จักรจีมันชาร์จแบตได้เว้ย คือมันชาร์จแบตได้ อันนี้คือแบบนุชใช้ไปหลายครั้งแล้ว แต่ยังไม่ได้ชาร์จเลยนะ ชาร์จแค่ครั้งเดียวแล้วก็ยังไม่ชาร์จเลยเนี่ย กะว่ามาชาร์จแล้วก็เดี๋ยวชาร์จ แล้วก็ที่สำคัญนะทำความสะอาดยังไง ทำความสะอาดไง หมุนตรงนี้ค่ะ หมุนตรงนี้นะ นี่ นุชเอาผ้ามาก่อนอ่ะ มันจะลื่นๆนิดนึงนะ แล้วก็เอาผ้าหมุน นี่ แล้วก็ขนมันอยู่ตรงนี้ แล้วดึงมาเลยชุบระวังโดนใบมีดมันบาดนะ เนี่ย ขนมันจะติดที่นี่นะคะ เนี่ย แล้วก็เอาแปรงปัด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 ทำความสะอาดได้เลยนะคะ เนี่ย ขนมันจะติดอยู่เราทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะ เราก็ใส่ไปแบบเดิม ชุบ แบบนี้ นี่นะ แล้วก็หมุน หมุนให้แน่นนะ หมุนเหมือนเดิมเลย มันก็ใช้งานได้ปกติ นี่ ไงล่ะ นี่ทำความสะอาดได้นะคะ ถอดมาขนตรงเนี้ย มันอยู่ตรงเนี้ย แล้วก็ถอดมาทำความสะอาดได้เลย โอเค เขามีกี่สี มีสีดำ สีส้ม แล้วก็สีน้ำเงินนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ เนี่ยบอกเลยว่า ลองหามาใช้นะคะ แล้วก็ชาร์จแบตได้ด้วยนะคะ นี่ แล้วก็ถอดมา แล้วก็เอาขนจมูกออกได้นะคะ และที่สำคัญนะ คือมันมีใบมีดเปลี่ยนขายด้วยนะ ใครขนจมูกยาวๆนะ นี่ค่ะ กรรไกรตัดขนจมูกเนี่ย ไม่เอา อันนี้คือแหลมอันตรายนะคะ ตัดขนจมูกนะคะ แล้วคราวนี้พอนุชไปเจอตัวนี้ นุชก็เลยเลิกใช้กรรไกรแล้วนะคะ เราก็เลยใช้ตัวตัดขนจมูกตัวนี้เลยจ้า สามารถชาร์จแบตได้นะคะ แล้วก็ชาร์จครั้งหนึ่งใช้ได้นานเหมือนกันนะ เนี่ย ลองหาซื้อมาใช้ดูนะคะ เดี๋ยวไงนุชติดตะกร้าไว้ให้นะจ๊ะ ถ้าจำไม่ผิดนะมี3สี สีส้ม สีดำ แล้วก็สีนี้แหละเธอ โอเคอยู่นะเธอ ลองซื้อมาใช้ดูฉันอะสั่งมาให้ผู้ชายใช้แล้วฉันก็ใช้ด้วยเนี่ย เฮ้ยเห็นไหม <laughs> ขนจมูกเป็นไงขนจมูกขนจมูก อันเนี้ยอันเนี้ยเนี่ยอย่าลืมนะจ๊ะ ยังไงเดี๋ยวปักตะกร้าไว้ให้นะคะ ถ้าสนใจนะจ๊ะ